เขา แล้วเขาไม่ให้ เลิกเลย เนาะ เพอๆเขาสิถิ่มเฮาเขาก็จะคิดว่าเฮาหลอกเขา เขาก็จะคิดว่าเฮาหลอกเขา เอ่อ ต่างคนต่างคิดว่าต่างหลอกกันนะนะ เออ นะจ๊ะ แต่ผู้ชายตุรกีดีก็เยอะนะ เออ ไม่ดีก็เยอะ คนดีก็เยอะนะทุกคน เออ ต้องเจอคนที่ดีสักวันหนึ่งแหละนะ ญาติอย่างนี้ ยังไม่ตายหาใหม่ได้ตัวผู้ชายเยอะแยะ ขอบคุณค่ะ ค่ะที่แนะนำจ้า ขอให้สมหวังนะ อ่า สมหวัง ขอให้สมหวัง ขอให้เจอที่ เจอคนดีอ่ะ ขอให้การลองใจของคุณในครั้งนี้ประสบผลสำเร็จนะ อืม แต่ถ้าเกิดว่าเขาโอนให้คุณ อย่าลืมนะว่าอนาคตข้างหน้าเขาก็จะคิดว่าคุณเป็นคนแบบไหน อ่า เข้าใจใช่ป่ะ เพราะผู้ชายตุรกีนะ ไม่เหมือนผู้ชาย ไม่เหมือนผู้ชายเขาเรียกอะไร ไม่เหมือนผู้ชายยุโรปเนาะ เออ ผู้ชายตุรกีอ่ะ เออ เขาก็ยังมีคล้ายๆมีเชื้อแขกเชื้ออาหรับอยู่เนาะทุกคน อืม ถ้าวันนี้เขาให้ ก็เหมือนเราเนี่ยเอา มือนี่เมื่อขอเงินกู เออ ถ้ากูให้เงินมึง มือต่อไปมึงจะต้องมาขออีกแน่นอน อหย่างประมาณเนี่ย มันก็ต้องมี คนก็ต้องคิดไง ใช่ป่ะ อ่า ยิ่งเป็นคนตุรกีแล้วยิ่งคิดหนักนะทุกคนจ๋า อ่า อีหลี แต่ถ้าเขาให้ก็พร้อมให้ก็พร้อมเปย์เลย อืม มาดามอย่างนี้โอ้ย เล่นบทโศกนะจ๊ะ ไม่ได้กินข้าว หนูไม่ได้กินจริงๆ ตอนที่หนูอยู่เมืองไทยอ่ะ เออ หนูก็โดนทิ้งเหมือนกัน ตอนนั้นนะ ก่อนที่จะมาได้ตะแก่เนาะ อืม เห็นไหม คนเรามันต้องเจ็บมาก่อน ก่อนที่จะมาเจอ เจอรักที่สมหวังใช่ไหมทุกคน เออ ทุกคนต้องมี มี มี มีโดน มีการ การโดนหลอกมาแล้วเนาะ อ่า เราถึงจะมาพูดได้เนาะทุกคนเนาะ อ่า เพราะฉะนั้นแล้วนะทุกคนนะ มาดามหนิงก็โดนมาแล้ว <laughs> ฮิว นะคะ อ่า สู้ตายไหม ยังไม่นอนใช่ไหม กี่โมงกี่ยามแล้วตอนเนี้ยเมื่อที่ประเทศไทยอ่ะ โอ้อยากกินส้มตำมากเลย เออ หนูเป็น หนูเป็น อ่า หนูอะเป็น ไม่ใช่มุสลิมเนาะ เออ ก็เลยไม่ต้องคุมผม เห็นไหม แต่งโป๊ย แต่งโป๊ยังไงก็ได้นะจ๊ะ อืม ไม่ต้องโดนบังคับคุมผมนะจ๊ะเออแต่ใครอยากคุมก็คุมนะใครอยากทำใครอยากเอาใจผัวก็คุมนะจ๊ะเออบางคนทำเอาใจผัวก็มีเนาะเออเอาใจผัวก็มีอยากให้ผัวภูมิอกภูมิใจก็คุมผมก็มีใส่ชุดคุมทั้งตัวก็มียอมทิ้งตัวตนของตัวเองเนาะเออเพื่อเขาอะไรแบบเนี้ยอืมเพราะฉะนั้นแล้วนะทุกคนนะเป็นตัวของตัวเองดีที่สุดอ่าผู้ชายตุรกีเยอะแยะอ่าไม่ต้องไปคิดเสียอกเสียใจนะไอ้คำหวานๆนะมันแฝงมาด้วยยาพิษทั้งนั้นแหละอืมอย่าไปเชื่อใจผู้ชายตุรกีให้มากอย่าไปอะไรกับผู้ชายตุรกีให้มากเอ้าทำไมมันตัดหนูอ่ะเออทำไมมันตัดหนูอ่ะหนิงพี่ไปแล้วนะแฟนมาแล้วโอ้ยแกจะเล็กค่ะเห็นไหมเออผู้หญิงเนาะเออผู้ชายมาแล้วทิ้งทิ้งอ่ะทิ้งน้องทิ้งนุ่งเลยเห็นไหมเนี่ยสองทุ่มแล้วเนาะทิ้งน้องทิ้งนุ่งเลยอ่าอีกจะแล้วนะจ๊ะไฮโลสวนอ่าขอบคุณนะคะคำตอบและคำอย่าลืมนะคะพรุ่งนี้มาเจอกันสองทุ่มนะอ่ามาคุยหนูด้วยนะไม่ใช่ว่าเออไปหาผู้ชมผู้ชายแล้วลืมน้องนุ่งนะคะไม่ได้นะคะอ่าบ๊ายบายนะคะนอนหลับฝันดีนะคุยกับผู้ชายมีความสุขมากๆอ่าอ่าให้คำปรึกษาได้นะจ๊ะแต่ว่าจะให้หนิงไปช่วยอย่างงู้นอย่างนี้หนิงคงช่วยอะไรไม่ได้นะคะให้คำแนะนำให้คำปรึกษาเฉยๆอ่านะจ๊ะเออของหนูโดนตัดตัดไลฟ์เฉยเลยอ่ะเออมันเป็นเพราะอะไรอ่ะ